วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด ของการ vlog แล้ว ไม่ใช่ vlog ตอนนี้มันกลายเป็นเล่าเรื่องไปแล้ว โอเค วันนี้เรียน art ทำงานใกล้เสร็จแล้ว ขีด outline ขีดเยอะมาก ขีดจนจะอ้วก แล้วก็เติมเส้นให้หนาขึ้นนิดหน่อยแบบตรงบางส่วนจะได้ไฮไลท์มันจะได้ดูสูงต่ำอะไรหน่อยต่อไปก็เป็นใหม่ P มาก่อน P ก็บาสเกตบอลเหมือนเดิม Social History ก็เรียนเรื่อง Civilization Civilization เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ลองให้คิดแต่ง Civilization ขึ้นมาอันหนึ่ง สนุกดี รอบต่อไปสอบ ไม่น่า ไม่น่าตก แต่ก็ไม่น่าผ่านดีๆ วันตอนใกล้จบก็เรียน Geometry ครั้งหน้าก็สอบเหมือนกัน สงสัยครูเตรียมกันมาแน่เลย กลับมาบ้านก็ทำการบ้าน แอล เอ ไม่ค่อยยาก ไม่ทำผิด กินเวลาเยอะด้วย โอเค วันนี้หมดแล้ว บ๊ายบาย